ZTV.
ตอนนี้เอ๊อยู่ที่ Churn Signature ค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่เก๋มากๆค่ะคุณผู้ชม ตกแต่งแบบ cool ๆเท่ๆนะคะ มีมุมชิคๆถ่ายรูปหลากหลายมุมเลยล่ะค่ะ อาหารเขานะคะก็มีทั้งอาหารคาวแล้วก็พวกขนมหวานเบเกอรี่ต่างๆ วันนี้เราจะมาชิมกันวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมด้วยอย่างแรกค่ะ เป็นมัทฉะถั่วแดงญี่ปุ่น brown toast นะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ขนมปังนุ่มนะคะ แล้วมัทฉะเขามีรสขมที่มันตัดนะคะ มันทำให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยกำลังดี เมนูนี้นะคะ มาแล้วห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าเด็ดจริงๆ อย่างต่อมานะคะเป็นครัวซองช็อกโกแลตลาวาดิปค่ะ เมนูนี้คนรักช็อกโกแลตต้องห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตเขาแบบสุดจริงๆ อัดมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ ปิดท้ายเมนูเบเกอรี่ด้วยบานอฟฟี่ครัวซองมาลองชิมเลยค่ะ บานอฟฟี่ครัวซองเขามีความหวานกำลังดีค่ะผู้ชม ครัวซองด้านล่างเนี่ยจะหอมเนยค่ะ มีกาแฟตัดทำให้เมนูนี้ไม่หวานเลี่ยนมากจนเกินไปค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเครื่องดื่มค่ะ อย่างแรกนะคะ King of Churn นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำแอปเปิลเข้มข้นนะคะ เลมอน แล้วก็เป็นโมนินไซรัป ด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเป็นน้ำแข็งค่ะ เมนูนี้เป็นม็อกเทลที่สดชื่นค่ะ มีความเปรี้ยว มีความหวาน เย็นสดชื่นมากๆค่ะ ปิดท้ายเมนูเครื่องดื่มด้วย Coffee Raspberry Tonic ตามชื่อค่ะคุณผู้ชม มีกาแฟนะคะ Raspberry เข้มข้น แล้วก็โทนิกค่ะ โห อร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ใช่คอกาแฟเพิ่งเริ่มทานกาแฟน่าจะชิมได้ค่ะ เพราะว่ามีความเปรี้ยว มีความหอมโมนินไซรัปนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เลิศมากๆค่ะ ที่นี่นอกจากอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่จะอร่อยแล้วนะคะ บรรยากาศก็ยังดีมากๆ เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปเช็คอินของสาวๆ มากๆ เลยล่ะค่ะ การเดินทางก็หาไม่ยากเพราะว่า Churn Signature ตั้งอยู่ด้านหน้าของโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์อยู่ติดกับสวนสาธารณะเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ